สวัสดีครับ ผม Odin นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Etheriarestart นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเซิร์ฟที่ 8 นะครับ ผมจะมาทำการสุ่มเปิดกาชาในเซิร์ฟที่ 8 แบบไม่รีด้วยนะครับ เราจะมาปั้น ID นี้กัน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ดเพจโค้ดสุ่มอะไรนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านใต้คลิปนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราจะมาใส่โค้ดก่อนนะครับผม ก็กดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดที่อื่น แล้วก็ใส่โค้ดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่โค้ดแล้วก็เล่นบทที่ 1 ผ่านมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตั๋วมาประมาณ 60 ตั๋วนะครับ อันนี้ผมจะกดตู้ธรรมดาก่อนนะครับ ตัวที่อยากได้ก็จะมีเรลลี่ มี Max IR นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ไป แต่ถึงเราได้ตัวอะไรมาผมก็จะเล่น ID นี้อยู่ดีนะครับ เรียกว่าปั้นดีกว่านะครับ
こんにちは。
ก็เกลือไป ก็เกลือ 20 ตัวผ่านไป
ここあんた。
ตัวนี้เก่ง PVP นะครับ อาจจะปั้นไว้ เฮ้ย อ๋อ ไอดีแรกๆมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอตัวที่ใช้งานได้ก็พอแล้วครับ
風紀委員の見回り中よ。ここが私の研修先なの？
นี่มันตัวแช่แข็งนะครับ
パッとしないわね。
กับตัดฮิว ได้ใช้บางดันนะครับ แล้วก็ PVP เหลืออีก 30 ตัวนะครับ ตู้นี้เป็น ผมจะเอาไว้เปิดวันที่ 7 นะครับ ค่อยเปิด ก่อนหน้านั้นเราจะได้รู้ไงครับว่าเราควรเลือกตัวไหนนะครับ
私が来た理由は、
俺はファンが
นี่ก็เกลือไปตามระบบ
試合があるなら俺。
今日は新しい友達ができる。
ตัวฮิวนะครับ ได้อยู่ SR ขอทองอีกตัวนึงครับ จะได้รู้ว่า เราจะได้ พูดถึงก็มาพอดีครับ เราจะได้รู้ว่าเรา ID นี้เล่นยากแค่ไหน
グレイ、これからは君の仲間だ。
ตกใจหมด
会えて嬉しいわ。
โอ้เฟย่าครับ
もう夢の中で
ได้
出会っているかもしれないけど。
อยู่นะตัวนี้ โอเคครับ โอเค อ๋อ ถ้าได้ตัวแล้วมัน rate มันรีเลยนะครับ โอเค ขอ damage สัก1ตัวได้ไหม แต่เหลือ10โลแล้วนะครับ
ダイナだ。よろしく頼む。
โอเคครับ
私の鞘に触れる。
一緒に夢。何かよ。言っとくけど、もうスケジュールはぎっしりなの。
แลดูจะ
遊びたければ
ปั้นยากอยู่นะครับ
前もって予約して。
ID นี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ เก็บตัวแล้วลองมาเปิดเพิ่มนะครับ
時々
ああ、
聞いて。
私と
任務。こう。
いっつもイカれや。
มา ตอนนี้ผมก็ไปเล่นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ได้มาอีก30ตัวนะครับ ก็เราไปเปิดกันต่อครับ อุ้ย มาเลยป่ะ ขอตัวที่ใช้งานได้หน่อยนะครับ damage ขอ damage นะครับ จะได้แบบ ID นี้จะได้แบบไปต่อได้ยาวๆนะครับ
固定観念にとらわれずに私を見てくれて感謝します。
เอ้า ตัวใหม่ครับ
私たち
ตัวแช่แข็งอีกแล้ว
良い関係を。
เริ่มยากแล้ว ID นี้ผมว่า มันเป็นตัวใหม่ที่ตู้มันเพิ่งมาเลยนะครับ แต่เราเปิดได้ในตู้นี้ ไอ้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห
ごきげんよう、ハイパーリーカー。
อันนี้ก็ตัวแช่แข็งอีก1ตัวนะครับ แช่แข็ง3ตัวแล้วตอนนี้ เอาละครับวันนี้ 10ตัวสุดท้ายของวันนี้ ตัวนี้ผมไม่น่าได้ใช้นะครับ เพราะเรามีตัวฮิวแล้ว
私の鞘に触れる。
何について知りたいのですか？まだ判決が下っていない事件に関しては。
ก็ วันที่ 1นะครับของ เซิร์ฟที่8นะครับ
私を怒らせたらただじゃ済まないわよ。
ก็มีแต่ตัวแช่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ハサミで心の中の影を
ก็ยังไงสำหรับ
形に気をつけて。
วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
あなたじゃこの
確かに受け
เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่า
ちょっとサンプルを取らせてもらっていいかしら。
ID นี้เล่นได้ไปถึงไหน ว่าจะรอดไหมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ
力があるか。
一緒に夢へ入りたいの？
บ๊ายบาย
公正と無視。